เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมว่าตานาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องนักล่าในคราบหมาเด็กของเชโดยคุณได้เขียน Maychrysant ตอนที่ ยี่สิบ นะครับถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคนได้เขียนกันได้เลยนะไปอุดหนุนกันได้นะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ บทฝึกที่ ยี่สิบ โบ้ที่เธอแสนเกลียด หยาดน้ำเย็นๆไม่รู้ต่อกี่หยาดหยดกำลังกระทบไปตามเนื้อตัวคนท้องอ่อน ให้เปียกปอนไม่ต่างจากร่างสูงที่รีบกางแขนแกร่งนั้นใช้มันกำบังพายุฝนให้กับเจ้าของใบหน้ายับยู่ที่เกิดจากความนึกโมโหไอ้ลูกหมาซื่อบื้อ ซื่อบื้อที่บ้าจี้จะเอาถุงขนมใบใหญ่มาทิ้งได้ลง ไอ้หน้าโง่ กูบอกให้ทำอะไรมึงก็จะทำแบบนั้นเหรอวะ เขาตะโกนแข่งกับสายฝนที่ยังเทกระหน่ำลงมาไม่มีท่าทีว่าจะหยุดลงไปง่ายๆและเสื้อผ้าของผมก็เปียกชุ่มทันทีเมื่อโผล่พ้นออกมาจากหลังคาเพื่อมาแย่งเอาถุงโง่ๆแค่ใบเดียวนั้นมาถือ ไอ้เขามีสีหน้าเป็นห่วงกันแทบจะเดี่ยวนั้น ทันทีที่มันเห็นผมเดินมาอยู่ตรงหน้าเด็กนี่ก็ใช้แขนตัวเองบังเม็ดฝนให้กันก่อนจะใช้อุ้งมือข้างหนึ่งค่อยๆเกลี่ยไปบนแก้มผมแผ่วเบา ซึ่งผมเองก็ไม่ได้มีท่าทีจะปัดมันทิ้งอย่างที่ควรจะทำเลยสักนิด เธอออกมาทำไมครับ เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะเช มันไม่ตอบแต่เลือกจะสอนเขาแทน มึงบ้าไปแล้วเหรอ น้องขอโทษ ไอเด็กเท้าว่าเสียงทุ้มทั้งโน้มเอาศีรษะมาแตะกับหน้าผากกัน เลิกพูดคำนี้สักที มึงคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกเหรอวะ ถึงได้โง่เดินตากฝนอยู่แบบนี้หากผมก็ยังจะต่อว่าร่างสูงนี้ต่อหวังผลักให้ไอเด็กเท้ายอมผละห่างเพียงไม่กี่คืบ น้องมันโง่ครับ เธอเข้าไปข้างในเถอะนะเช ไม่ อยากตายนักเหรอไอ้ฝนบ้านี่ ก็เอาสิ มึงคงชอบถ้าของเหลือๆแบบกูมายืนอยู่กับมึงว่ามา ไม่ครับเช เชไม่ใช่ของเหลือนะ เธอคือคนสำคัญของผม เชสำคัญกับเขานะ ไอ้เท้าตอนนี้ก็เหมือนกับคนบ้าขึ้นไปทุกขณะ มันเอาแต่พล่าประโยคเดิมๆออกมาทั้งยังขโมยมือผมไปแนบไว้กับแก้มของมัน ผมค่อยๆข่มเม้มริมฝีปากนั่นจึงทำให้ผมได้ลิ้มรสน้ำฝนไปในตัว ก่อนสายตาคู่นี้จะพร่าเบลอไปชั่วขณะ เพราะใครคนหนึ่งกำลังโน้มเข้ามาใกล้กัน แล้วก็ค่อยๆละเมียดละไมปากอยู่นั้นลงมาจูบซับบนอวัยวะเดียวกันนี้ และจู่ๆอาการผะอืดผะอมก็ทำให้ผมต้องผละออกจากการจุมพิตจากเด็กเขา และมาเผลออ้วกใส่อกแกร่งตรงหน้าเขาให้จังๆเชเข้าไปข้างในเถอะครับ รอบนี้ไอ้เขาไม่พูดเปล่าแต่ช้อนตัวเขาเข้ามาหลบอยู่ข้างใน โดยไม่คิดสนใจคราบเลอะเทอะที่ผมสร้างไว้สักนิด แปลกที่ตั้งแต่รู้ว่าท้องลูกหมาในพุง ผมไม่เคยมีอาการแพ้ท้องแบบนี้เลยสักครั้ง แต่ทำไมถึงได้มากำเริบตอนอยู่กับไอ้เชี่ยเท้าด้วย นี่หนูเกลียดไอ้เชี่ยนี่ใช่ไหมครับ ใช่ เหม็นขี้หน้ามันให้เยอะๆไปเลยยิ่งดีเข้าใจไหม เธอเป็นอะไรครับ ไหวไหมครับเช เออ กูไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น เชยังรั้นจะปฏิเสธทุกความห่วงใยจากเด็กรุ่นน้อง ที่ควบตำแหน่งพ่อของลูกในท้องแบนราบนี้ด้วยความปากแข็งทว่าอาการแม่ท้องอ่อนจะถูกลูกน้อยแกล้งอีกซ้ำๆเพราะรอบนี้เชมีอาการหน้ามืด หากยังดีที่พ่อของเด็กเกี่ยวตวัดเอวบางนี้ไว้ทันทำให้ร่างขาวไม่ต้องล้มหัวฟาดพื้นเพราะความอวดเก่งไม่เข้าเรื่อง กลับกันเถอะนะครับ เธอไม่ไหวแล้วนะเช กกูไม่ได้เป็นอะไร ไม่ต้องมายุ่ง ไปห้องน้องดีไหม หรือจะไปห้องเธอดีครับ คำถามเมื่อครู่ทำเอาเชเผลอขมวดคิ้วมุ่นไม่พอใจ แม้ตาจะยังปิดสนิทขณะถูกอุ้มมาวางไว้บนเบาะรถของใครสักคน ซึ่งเชไม่มีอารมณ์ลืมตาขึ้นมาสังเกต เนื่องจากเริ่มมีอาการโลกหมุนเพิ่มเข้ามาอีกข้อ ตกลงหนูเกลียดมัน หรือใครกันแน่ไอ้ลูกหมา เชลอบถามตัวต้นเหตุสองคนผ่านความคิด ระหว่างนั่งนิ่งให้ใครบางคนตัดสินใจไปคนเดียว เพราะเชตอนนี้เริ่มจะไม่ไหวเข้าแล้วจริงๆ เหมือนจะใช้เวลาไม่นานมากนัก เชก็ถูกไอ้พ่อหมาอุ้มออกมาจากรถอีกครั้ง เพื่อไปที่ไหนสักแห่ง เสียงรอบข้างตลอดการเดินทางนั้น แทบไม่เข้าหูเชเลยเหมือนกันจบจนมาถึงจุดหนึ่งซุ้มเสียงทุ้มจากไอ้คนหน้าหมาก็ลอยเข้ามาในโสตประสาทให้เชได้รู้สึกตัวอีกครั้ง กุญแจห้องเธออยู่ไหนครับเช มันพามาที่ห้องเขาเองสินะ เออ ก็ดีเหมือนกันอยู่หรอก ไว้หายดีเมื่อไหร่จะเฉดหัวมันออกไปตอนไหนก็ได้ทั้งนั้น ปล่อยกูลงสักที ทีแรกเท้าก็ยังไม่ยอมปล่อยให้ผมเป็นอิสระจนเมื่อผมค่อยๆลืมตาขึ้นมามองดูไอ้เชี่ยเท้าจึงยอมปล่อยให้ผมลงและพาตัวเองเข้ามาในห้อง เช เธอพักผ่อนไม่พอเหรอครับ ผมหน้ามืดอีกแล้ว และไอ้เท้ายังตามมาประคองกันไม่ให้ห่างเหมือนเดิม ส่วนผมก็ไม่นึกตอบคำถามนั่นนอกจากเลือกจะสะบัดตัวออกจากพันธนาการอย่างดื้อรั้น ทว่ามันก็กลับไม่เป็นผลตามต้องการ เนื่องจากเรี่ยวแรงของผมหายไปกับอาการเหล่านั้น แล้วไหนจะแรงหมาๆจากไอ้เชี่ยเท้ากักขังไม่ยอมปล่อย แล้วอย่างนี้ผมจะเอาอะไรไปสู้ได้งั้นเหรอ ผมเกลียด เกลียดแววตาที่มันทำเหมือนว่าเป็นห่วงกันนักหนาทั้งที่เคยทำลายทุกอย่างลงด้วยมือตัวแม่งเองแท้ๆ กูเกลียดมึง น้องรู้แล้วเชว่าเธอเกลียดน้องมาก ก็ดี หัดจำใส่สมองมึงไว้ซะบ้างไอเด็กนรก รู้แล้วก็ปล่อยดิ แล้วไสหัวออกไปจากห้องกูซะ แค่ยืนเองเธอยังทำไม่ได้ จะให้เขาออกไปได้ยังไงครับ กูจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของกู มึงไม่ต้องมายุ่ง ไอ้เท้าไม่ได้มีท่าทีอะไรออกมาให้เห็นมากนะ นอกจากแววตาลูกหมาที่ก้มมองลงมายังคงฉายชัดถึงความเป็นห่วง อาบน้ำหน่อยไหมเช ตัวเธอเปียกน้ำฝนได้ไม่สบายนะครับ ยุ่งอะไรด้วย ผมเริ่มนึกโมโห เมื่อต่อให้ทำอย่างไรไอ้คนหน้ามึนก็ยังไม่เลิกคิดใส่ใจคำพูดของผมเลยสักคำ ซ้ำยังทำหน้าเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไอ้เท้ายังมึนจะให้ผมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ได้ ตอนนี้มันยื่นข้อเสนอว่าถ้าผมยอมทำตามที่มันบอกแล้วแม่งจะยอมออกไปจากที่นี่ทันที เพราะด้วยอาการไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ นั่นจึงทำให้ผมไม่มีตัวเลือกมาก นอกจากมาแก้เสื้อผ้าเปลือยเปล่าร่างกายให้สายน้ำวิ่งผ่าน โดยมีไอหมาจรจัดคอยอำนวยความสะดวกทุกอย่าง รวมถึงการลูบไล้ฟองครีมอาบน้ำไปตามผิว ขณะผมทำได้แค่ขมวดคิ้วมุ่น ปิดเปลือกตาหนีอาการโลกหมุน ไม่มีอารมณ์มานั่งเขินอายเรือนร่างตัวเองกับอดีตคู่นอน เชครับ เออ เจ้าของดวงหน้าบิดเบี้ยวคลางรับอือ หลังถูกอุ้มมาวางไว้บนเตียงด้วยเสื้อผ้าใหม่ทุกชิ้น น้องจะกลับแล้วนะครับเช เธอนอนพักนะททำไม คำบอกกล่าวราบเรียบเมื่อครู่ จู่ๆก็ทำเอาใจคนท้องกระตุกวูบไหวทั่วทั้งร่างราวกับว่าเป็นคนละคนกับตอนก่อนหน้า ก่อนสุดท้ายเชจะยอมเปิดเปลือกตาสีไข่นั้นขึ้นมา เหล่าหยาดน้ำตาอุ่นๆก็ได้เอ่อคลอไปตามแพขนตางอนงามช่างน่าสงสาร จะไปที่ไหนก็ไปเลยไอเด็กโง่ ไปสิ จะไปก็ไปเลย เช เธอร้องไห้ทำไมครับฮะไม่ต้องมาสนใจกู สนใจสิครับ น้องสนใจเชแค่คนเดียว ทันทีที่ไอ้เท้าเห็นว่าผมน้ำตานองหน้าสองตา มันก็รีบกระโดดเข้ามาเลียมือเลียเท้ากันแทบจะตอนนั้น ทั้งเอาแต่กรอกหูผมด้วยถ้อยคำต่างๆนานาเสียงอ่อน ไม่ต่างจากแรงสัมผัสโอนอ่อนบริเวณกลุ่มผมนุ่มมือนี่เลย เชรู้ตัวว่ากำลังทำตัวงี่เง่ากับเขามากแค่ไหน แต่มันควบคุมตัวเองไม่ได้ คำพูดกับการกระทำก็เหมือนจะตรงกันข้ามกันทุกอย่าง ปากก็เอาแต่ไล่อีกคนไปให้ห่าง ทว่าพอไอ้ลูกหมาไปเข้าจริงเชกลับเป็นฝ่ายร้องไห้ขึ้นมาดื้อๆเช่นนี้ เธอไม่สบายตรงไหนครับเช ร่างขาวไม่ยอมตอบ หากแต่เอื้อมมือข้างนึงขึ้นมาจับชายเสื้อนักศึกษาแพทย์ไว้แทน เธอ เธออ้อนเหรอครับ ไม่ใช่ คนท้องอ่อนงึมงำตอบเสียงเบา เธอแม่งน่ารักจังครับ น่ารักชิบหาย เหมือนประโยคเหล่านี้ เชจะรับรู้ได้ด้วยตนเองว่ามันกำลังตะโกนก้องอยู่บนใบหน้าหมาโง่อยู่นี่ หากจู่ๆคำขออนุญาตแสนเรียบง่ายนั้นก็ทำเอาเชไม่เป็นตัวเองไปชั่วขณะ ขอจูบหน่อยได้ไหมครับ ก็น้อยๆข้างในอกของร่างขาวกำลังเต้นไม่เป็นจังหวะ แก้มเนียนละเอียดก็ค่อยๆเหอร้อนขึ้นมาทันทีเมื่อลูกหมาเอ่ยคำขอตรงๆออกมา เชกำลังใจอ่อนแม้มันจะเพียงชั่ววูบก็ตาม น้องจูบเชนะ อืม เสียงครางอื้ออึงในลำคอของผมเป็นคำตอบชัดเจนว่ามันกำลังพึงพอใจแค่ไหนกับรสจูบจากอดีตคู่อริอย่างไอเด็กเท้า แก้มเขาถูกอุ้งเท้ามาหมาของมันประคองเอาไว้หลวมๆเพื่อปรับเอียงองศาให้รับกับการจูบแลกลิ้นกันไปมา พ พอ ผมบอกเสียงตะกุกตะกักพร้อมกับหอมหายใจหน้าแดงก่ำหลังไอ้เท้ายอมผละออกเปลี่ยนมาเป็นพรมจูบตามผิวแก้ม เมื่อเห็นว่าผมเริ่มไม่ไหวแล้วนั่นล่ะ อุ้งเท้าหมาของมันยังคงประคองแก้มเอาไว้อยู่ ส่วนหน้าหล่อที่ห่างจากผมไม่ถึงคืบก็เอาแต่ยกยิ้ม ทำเอาผมเริ่มนึกรำคาญขึ้นมาอีกครั้งจนได้ รอยยิ้มซื่อบื้อนี่ก็โคตรจะเกลียดเหมือนกัน เพราะมันช่างแสนจะลวงหลอก เชครับ ไม่ต้องมาเรียก บอกผมได้ไหม เธอเป็นแบบนี้บ่อยเหรอครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอเด็กนี่กำลังหมายถึงอะไรอยู่กันแน่ และคงเพราะหน้าตาผมมันเผลอแสดงออกจนเกินไปแล้วมั้ง ไอ้เขาถึงได้อธิบายเพิ่มเติมอีกทีถึงเข้าใจ อาการเวียนหัวพวกนี้ เธอเป็นนานหรือยังครับ ผมค่อยๆขบเม้มริมฝีปากเข้าหากันแน่น พลางขบคิดว่าจะตอบไอเด็กเชี่ยนี่เป็นยังไงดี เพราะในเมื่ออาการพวกนี้ก็เกิดจากลูกในท้องของผมกับมันเป็นต้นเหตุ ออกไปจากห้องกูได้แล้ว ไปหาหมอหน่อยไหมครับเช น้องเป็นห่วงเธอนะ ผมไล่มันก็ยังจะตื้อเรื่องนี้ ไม่มีลดละตามนิสัยหมาหมาของแม่ง โดยเฉพาะความหน้ามึนหน้าด้านสันดานเสีย ไอ้เช ผมมีหน้าตาเหลือหลาขีดสุด เพราะจู่ๆไอ้ลูกหมาที่ไม่รู้ว่ามันหันไปนั่งช้อนประคองข้อเท้าผมอยู่แบบนี้ตั้งแต่ตอนไหน มันกำลังอ้อนวอนกันด้วยการแนบใบหน้าหล่อถูถ่ายไปกับหลังเท้าสลับกับการกดจูบมันลงมาพร้อมกับช้อนสายตาลูกหมาขึ้นมามองผม ที่มองทุกการกระทำด้วยความทำตัวไม่ถูก มึงเล่นเชี่ยอะไร น้องเป็นห่วงเช ลองไปหาหมอดูเธอนะครับเช หน้าเธอซีดมากเลย เพราะลูกมึงไงที่ขี้แกล้ง กูถึงตกอยู่ในสภาพนี้แม่ง ไอหมาหน้าโง่ เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ ยี่สิบ นะครับ เป็นไงกันบ้างตอนนี้ เฮ้ย เชเริ่มใจอ่อนแล้วเหรอเนี่ย หรือยังไง ทำไมไปร้องไห้อย่างนั้นนะเช พอเขาจะไปแล้วก็ร้องไห้แบบเหมือนไม่อยากให้ไป แต่แบบว่าก็นั่นแหละ ให้ทุกคนไปคิดกันเอาเองนะว่าคิดยังไง <laughs> ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Maychrysant ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุน E - Book ของคุณนักเขียนเขาด้วยนะครับ มีตอนพิเศษ สี่ ตอนนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด